อัปเดตข้อมูลข่าวสารครับพี่น้องข่าวดีข่าวจริงครับล่าสุดรองนายกรัฐมนตรียืนยันอนุมัติช่วยเหลือชาวนาสี่โครงการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทรับเงินสูงสุดครัวเรือนละ สองหมื่น บาท กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็มาพบมาพอกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้กับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า พ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับมาฝากพี่น้องชาวนา สำหรับเงินช่วยเหลือค่าบริหารจัดการและพัฒนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ผ่านมาตรการรักษาเสถียรภาพของราคาข้าวเปลือกซึ่งล่าสุดนะครับจากการติดตามการลงพื้นที่ของท่านรองนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งจากการลงพื้นที่รับฟังความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องเกษตรกร ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีข้อสรุปนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละบ่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือว่ารับเงินสูงสุดครัวเรือนละ สองหมื่น บาท ซึ่งรายละเอียดนะครับจะเป็นจังใดนั้นเดี๋ยวมื้อนี้เรามาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อมกันครับ และก่อนที่ไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆครับจากทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ โดยความคืบหน้าล่าสุดครับสำหรับมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ซึ่งต่อไปจะบ่มีนโยบายของโครงการประกันรายได้ข้าวและโครงการจำนำข้าวเพราะว่าได้หมดวาระนะครับจากทางรัฐบาลชุดเก่าไปแล้วซึ่งจากประกาศดังกล่าวก็มีข้อกังวลนะครับในกลุ่มของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ว่าทางรัฐบาลชุดใหม่จะมีมาตรการใดบ้างออกมาช่วยเหลือดูแลราคาข้าวเปลือก ซึ่งช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนายกิรติรัชโนปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ออกมายืนยันสำหรับมาตรการดูแลราคาข้าวเปลือกยังคงมีเช่นเดิมและกำลังอยู่ระหว่างขั้นตอนการหารือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งชาวนาโรงสีและผู้ส่งออกก่อนที่จะมีการนำเสนอให้คณะนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข ที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิจารณาในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ซึ่งล่าสุดท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาเฉลยแล้วนะครับสำหรับมาตรการดูแลพี่น้องชาวนาค่าปลูกค่าเก็บเกี่ยวนะครับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด มีทั้งสิ้นสี่มาตรการนะครับได้แก่ หนึ่ง การเก็บสต็อกเกษตรกรและสหกรณ์เพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกเป้าหมายสามล้านตัน โดยช่วยเหลือนะครับตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในกรณีเขาร่วมสหกรณ์สหกรณ์นะครับจะได้รับเงินตันละ หนึ่งพัน บาทและชาวนาจะได้รับตันละห้าร้อยบาทโดยให้เก็บเขาไว้ในยุ้งฉางเป็นระยะเวลา หนึ่งถึงห้า เดือนแล้วจึงนำออกมาขายเมื่อราคาดีขึ้นนะครับ สอง ผู้ประกอบการเก็บสต็อกเป้าหมายกว่าสิบล้านตันโดยจะช่วยเหลือดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ โดยเก็บสต็อกเขาไว้ สองถึงหก เดือน แล้วค่อยนำออกมาขายนะครับเมื่อราคาดีขึ้น สาม สินเชื่อเพื่อรวบรวมเขาเป้าหมายหนึ่งล้านตันโดยจะช่วยเหลือดอกเบี้ยสิบห้าเดือนในอัตรา สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และทางสหกรณ์เสียดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ สี่ มาตรการช่วยเหลือต้นทุนการผลิตหรือว่าเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่หรือว่ารับเงินสูงสุดครัวเรือนละ สองหมื่น บาท ซึ่งทั้งสี่มาตรการนี้นะครับจะถูกขับเคลื่อนทันทีเมื่อทางคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.พิจารณาอนุมัติ จังใดก็ดีแล้วนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวอีกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทางกระทรวงพาณิชย์ ได้ติดตามสถานการณ์ผลและราคาข้าวเปลือกมาโดยตลอดและได้รับฟังเสียงสะท้อนจากพี่น้องเกษตรกร รวมทั้งโรงสีและผู้ส่งออกเพื่อนำข้อมูลไปพิจารณาอนุมัติมาตรการดังกล่าว ทั้งนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรียังมั่นใจว่ามาตรการที่ออกมาช่วยเหลือชาวนาและสิ่งที่สำคัญยังคงมีไว้นั่นก็คือเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรควรที่จะได้รับเพื่อช่วยเหลือต้นทุนการผลิตอีกทั้งเป็นการเพิ่มสภาพคล่องของเงินในกระเป๋าของเกษตรกรได้ดีต่อไป ครับและนี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับสำหรับพี่น้องชาวนาของเฮาที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับเพิ่นได้ออกมายืนยันสำหรับเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งก็ตามที่กับผมได้เคยบอกพี่น้องมาตลอดนะครับว่าทางรัฐบาลเพื่อไทยเพิ่นเน้นการช่วยเหลือเกษตรกรเป็นหลัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อาจจะมีความล่าช้าไปบ้างก็เพราะว่ามีการเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่นะครับนโยบายบางนโยบายอาจจะบ่มีแต่ว่าทางรัฐบาลนะครับเพิ่นก็บ่ละเลยเพิ่นก็ได้มีการออกมาตรการใหม่เพิ่มนะครับมาทดแทนเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยของเฮาจะได้อยู่ดีกินดีกันสุขสุขคนนะครับและหากพ่อพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อเสนอแนะฝากถึงทางรัฐบาลว่าจังใดนะครับก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันได้เลยนะครับ ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับมาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องครับก่อนที่จากลากันไปในมื้อนี้กับผมบ่าววีคนเดิมก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงกับสุขสุขคนขอให้ได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลโดยเร็วไวและก่อนสิจากลากันไปในมื้อนี้กับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ